อาทิตย์ใบลานระลึกถึงการเตรียมเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้า ลูกาบทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึง 49 ทุกคนในที่ประชุมลุกขึ้นนำพระองค์ไปมอบให้ปิลาต เขาเหล่านั้นตั้งข้อกล่าวหาพระองค์โดยพูดว่า เราพบคนคนนี้ยุยงประชาชนของเรา ห้ามเสียภาษีแก่พระจักรพรรดิและอ้างว่าตนเป็นพระคริสต์กษัตริย์ ปิลาตจึงถามพระองค์ว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านพูดเองนะ ปิลาตจึงพูดกับบรรดาหัวหน้าสมณะและประชาชนว่า เราไม่พบความผิดข้อใดในคนคนนี้ ปิลาตต้องการปล่อยพระเยซูเจ้าจึงพูดกับประชาชนอีก แต่คนเหล่านั้นร้องตะโกนกลับมาว่า เอาไปตรึงกางเขนเอาไปตรึงกางเขน ปิลาตพูดกับประชาชนเป็นครั้งที่สามว่า เขาทำผิดอะไร เราไม่พบว่าเขาทำผิดอะไรที่ควรจะมีโทษถึงตาย ดังนั้นเราจะให้เฆี่ยนเขาและปล่อยไป แต่ประชาชนยังคงตะโกนเสียงดังต่อไป ขอให้เอาพระองค์ไปตรึงกางเขน และเสียงของประชาชนดังขึ้นดังขึ้น ปิลาตจึงตัดสินให้เป็นไปตามคำเรียกร้องของประชาชน ปล่อยคนที่ถูกจำคุกเพราะก่อการจลาจลและฆ่าคน และมอบพระเยซูเจ้าให้เขาจัดการตามความพอใจ เมื่อมาถึงสถานที่ที่เรียกว่าเนินหัวกะโหลก บรรดาทหารตรึงพระองค์ที่นั่นพร้อมกับผู้ร้ายสองคน คนหนึ่งอยู่ข้างขวาและอีกคนหนึ่งอยู่ข้างซ้าย พระเยซูเจ้าตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้า โปรดอภัยความผิดแก่เขาเถิด เพราะเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร ทหารนำเสื้อผ้าของพระองค์ไปจับสลากแบ่งกัน ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงวัน ทั่วแผ่นดินมืดไปจนถึงเวลาบ่าย 3 โมง เพราะดวงอาทิตย์มืดลง ม่านในพระวิหารฉีกขาดตรงกลาง พระเยซูเจ้าทรงร้องเสียงดังว่า พระบิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้ามอบจิตของข้าพเจ้าไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เมื่อตรัสดังนี้แล้ว ก็สิ้นพระชนม์
ขบวนแห่ ฝูงชนมากมายเข้าร่วมขบวนแห่ เสื้อผ้าที่ปูวางบนท้องถนนเป็นพรมแดงต้อนรับ เสียงโห่ร้องแห่งความสุขยินดีดังก้องจนน่าแปลกใจ เสียงสรรเสริญกลับกลายเป็นเอกลักษณ์ของขบวนแห่ ศิษย์ทั้ง12ก้าวนำขบวนอย่างองอาจ ประดุจวันแห่งชัยชนะ แต่ในวันนี้ที่สว่างไสวด้วยแสงแห่งความสุข จะมีสักกี่คนที่มองทะลุถึงปลายทาง ชายหนุ่มผู้ขี่หลังลานำหน้ามองเห็นถึงปลายฟ้า บั้นปลายนั้นน่ากลัวเพราะความตายยืนรออยู่ เยรูซาเล็ม สถานที่นัดพบกับความตายอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อม เริ่มจากอาหารค่ำครั้งสุดท้ายที่บรรดาศิษย์จัดสัมมนาเรื่องใครจะเป็นใหญ่ และคืนนั้นที่ในสวน พวกเขาก็นอนหลับสบาย ปล่อยให้พระองค์เผชิญความทุกข์อย่างโดดเดี่ยว ตามด้วยรอยจูบอันเจ็บปวดจากเพื่อนผู้ทรยศ และการปฏิเสธที่ปราศจากเยื่อใย3 ครั้งจากเพื่อนสนิท ทรงถูกจับโยนไปมาตามวิถีแห่งการเมือง ทรงถูกมอบให้ฝูงชนนำไปฆ่า เพราะความขลาดกลัวของผู้มีอำนาจ ทรงก้าวเดินบนเส้นทางกางเขนอย่างโดดเดี่ยว ไร้ศิษย์รักที่เคยติดตาม ทรงถูกมองด้วยสายตาหยามเหยียดตลอดเส้นทาง ทรงมองทุกผู้คนด้วยความรักเมตตาและให้อภัยจนถึงสุดท้าย ลมหายใจอำลาเป็นไปอย่างแน่วแน่ชัดเจน ขณะที่เพื่อนหลบหนีห่างไกล ขบวนแห่เริ่มต้นที่นอกกรุงเยรูซาเล็ม มุ่งสู่กางเขนแห่งความตายในกรุงเยรูซาเล็ม ฉันจะเข้าร่วมขบวนแห่หรือจะยืนสังเกตการไม่เดือดร้อนอยู่นอกเมือง ฉันมองหาคำตอบจากส่วนลึกของจิตวิญญาณ